คน วันนี้ เรามากิน ของเล่นขนมกันทุกคน อันนี้เขาน่าจะให้ทำเป็นสาหร่ายปะเนี่ย อันนี้เขาให้ทำเป็นสาหร่ายมั้ง แม่อันนี้ใส่น้ำเหรอ
ไหนแม่ดูสิ
ใส่น้ำ ใส่น้ำลงไป
โมอ่านออกได้เหรอ
ใช่
ทุกคนดูโมอ่านภาษาญี่ปุ่น แต่จริงๆมันก็มีภาพแหละ
โอ้ย
อันดับที่หนึ่งใส่น้ำในช่องที่หนึ่งถูกต้อง แต่เขาว่าเขาให้ใส่เขาไม่ได้ให้ใส่เยอะขนาดนี้ดิเขาให้ใส่แค่
จะบอกให้ว่าอันนี้แกะยากมาก
แค่
ทุกคนจะบอกให้ว่าอันนี้แกะยากมาก ยากยากจริง นี่เขาบอกว่ามีรูปตรงนี้ด้วย เป็นข้าว เฮ้ย ได้จริงเหรอ กินได้จริง กินได้จริงทุกคน พูด พูดจริง พูดจริง เรา พูดจริง พูดจริง กินได้จริง พูดจริง พูดจริง อย่าไม่ออก หาอะไรแก
ไหนครับ แม่ต้องช่วยแล้วแหละ แป๊บนึงนะ แม่ก็ทำหลายอย่าง โมบิลก็อยากจะอัดคลิป
เฮ้ยได้แล้ว มันไหลได้แล้ว เนี่ยแม่หนูได้พงๆนะ
เขาให้ใช้ถุงสีฟ้าเหรอ ถูกต้องเขาให้ใช้ถุงสีฟ้าว้าย
อืม
ตาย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  อ๋อ อันนี้คือข้าว อ๋อ เขาเขียนว่าโกฮังนี่ไง โกฮังแปลว่าข้าว
นี่ทุกคนกูทำไม่ได้ครับแต่พอคนไปเรื่อยๆมันก็เหมือนข้าวอยู่แล้วทุกคน
คนดีคน
เฮ้ย
คนนานๆครับคนนาน
แกเป็น จะกินเหรอ
ๆอย่าพึ่งเรายังทำไม่เสร็จเลย มันต้องคนจนกว่า จนกว่าที่เป็นผงๆอ่ะ มันจะละลายหมดนะ ต้องคนไปเรื่อยๆจนกว่าผงจะละลายหมด อันนี้ผงยังละลายไม่หมด ต้องคนไปอีก
เฮ้ยมันดูดมันดูดน้ำ
ใช่ ต้องคนอีกเยอะๆอย่า
เหมือนใบไม้ดูดน้ำแบบทุกคน
ต้องอย่าใส่น้ำเพิ่มนะ ต้องคนจนกว่ามันจะละลายหมดไม่งั้นไปในช่องไข่นี้นะ
เราก็จะเทลง
แล้วอันเนี้ยสีชมพูอ่ะ
สีชมพูจะเป็นปลาทูน่า
ทูน่าเหรอ แล้ว อันนี้เขาบอกว่าให้เราวิ่งไปอันนี้คือสาหร่าย
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าให้เรารูดมันเป็นสาหร่ายแต่มันทุกคนแต่อันนี้เขาบอกว่าให้มันเป็นสาหร่าย
เขาให้บี้ยาว
ใช่แต่ เราจะบี้ไม่ค่อยเหมือนเพราะว่า มือเล็ก เหี่ยวปลาแซลมอน เอามาเพื่อ
ๆต่อไป
เนี่ย
อ่ะ
ดูแบบเนี้ยทุกคนเขาจะดูแบบนี้ อ่ะเอา B ไปใส่ A แล้วก็
ต่อไปอะไรคะต่อไปอะไรคะต่อไปสีเหลือง
ปล่อย ปล่อย ปล่อยปลาแซลมอน
สีเหลืองเราใส่น้ำทีละนิดเขาบอกให้เรา
ไม่ใช่คนอันนี้ให้มัน
หมดแล้วถ้าข้าวแม่คนเสร็จแล้ว
โอ้เฮ้ยมันไม่ติดแล้วอ่ะ
ใช่มันจะมันจะไม่เป็นน้ำน้ำแล้วพอมัน เยลลี่มันพอง ต่อไปสีเหลืองสีเหลืองอ่ะมา
เนี่ยเสีย
มาแม่ตักให้
ระวังล้นนะทุกทุกคน อันนี้คือกินได้จริงกินได้จริงไม่ไม่โกหก เป็นของเป็นขนมของเล่นกินได้จริงไม่โกหกอ่ะ
แม่เทให้ไหม
ไม่ไม่ไม่ ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าจะเป็นสีอะไรทุกคนอยากลุ้น ทุกคนมาลุ้นกัน อ่ะ
เทเบาๆนะเดี๋ยวระวังมันข้ามช่องนะอ่ะเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้
มันต้องใส่น้ำเหมือนกันเหรอ
ใช่ดิ
อ้าว อ้าว
อันนี้ทุกคนต้องระวังนะไอตัวสีเหลืองๆอ่ะขนาดใส่น้ำไปแค่สามหยดอ่ะมันยังเละเลยสีแดง สีแดงช่องนี้ เทสีแดงใส่ก่อน แม่ตักให้
มันมีที่ฉีก
แต่ถ้าฉีกอะมันเดี๋ยวมันไม่มันขาดแม่ตักให้
โอเค
ห้ามเลยห้ามเลยช่องนะเดี๋ยวสีแดงไปเลยช่องอื่น
เนี่ย
อืม
มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ มันขนมญี่ปุ่น แม่เนี่ย แม่ ซูชิภาษาซูชิภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอะไร
ซูชิภาษาญี่ปุ่นก็คือข้าวปั้นหน้าสาหร่าย เอ้ยพูดผิด ก็คือข้าวปั้นหน้าหร่ายสี่เราจะมานวด สาหร่ายกันมาอันนี้ปล่อยไว้ก่อน ต่อไปขั้นตอนนวดสาหร่ายนะครับ
แม่ของอะไรนี่
นี่คุณยา
มาทำอะไรอ่ะ
มาหาแม่
มาหาแม่อะไร
ก็มาหาแม่เฉยๆนี่แหละทำอะไร คุณยาคนตามมา
ขนมซูชิ
ถ้าทำอะไร ขายอะไร
ทำอยู่ ทำขนมซูชิ
คว่ำเลยจ้ะ
ฮะ
ขนมซูชิ
จ้าอ่ะ
กินเขาเนี่ย บอกกินแล้วมันเขาตัว
นี่อันนี้เพิ่งทำ
ต้ม อันเป็ด
มันเป็นข้าวเหนียว
อันอันมาฝักมะนาว
อันนี้คือข้าวเหนียว ติ้งหนึ่ง
ฮะ
ข้าวเหนียวอันนี้คือข้าวเหนียว
โอ้ย
ไข่วะไข่ปลาหวาน
บ่เข้าตัวแพ็ค
อันนี้ไข่หวาน
เออมันสิเสีย
โอเคละยางเทละยาง
อันนี้ไข่ อันนี้ไข่หวาน
หืม
ลูกคาซีเลน
ไข่ ทูน่าอันนี้คือทูน่า
อ๋อทูน่า
อันอันนี้
แล้วก็ตาม
เอาบีใส่เอง
เอาไว้ล้างบ้านรถพอ
สั่งมาแล้ว
เดี๋ยวเก็บเอง
จะหาถุงพับ
ยายแล้วก็ แล้วก็เอาบีใส่เอง
ถังใส่
เนี่ยเอาบีใส่เองดูนะลูก
ต่อไป เป็นช่อง
ใช่
B ใช่ไหม
ใช่บีภาษาญี่ปุ่นอย่าเพิ่งทำ
ภาษาญี่ปุ่นเขาเขียนว่ามิโซะมิโซะไม่แม่ไม่เห็นมีถุงมิโซะเลย
ครับบ่อนนอนจันทร์บ่ว่า มันจะไปติดอาคารนอกบ้าน
อ่าก็สั่ง
บ่ได้อยู่อยู่นอนพอ
เจ็ดเก่ากันเจ็ดเก่าแล้วได้สองเด้งเลยได้เพราะว่าทะเบียนทะเบียนรถมันเจ็ดเก่าอยู่แล้วลุงข้าน
อืมก็ไม่ก็ไม่ดอก
อ่ะหยอดทีละลูกเอ้าหยอดทีละลูกสิลูก
แต่เสือก็เขียนเก่าเจ็ดตัวบน มันก็เลยเก่าเจ็ดสองรอบ
เฮ้ย
รถมันก็สองสองเจ็ดเก้า
อุ้ยเผลอฝุ่นไปด้วย
แม่ทำให้ดู
อืม มันสิบ่ถือก็ซื้อดอก แต่ผมเขียนถือแท้
อืม
หัวเรื่อง
อืม
ไม่เหมือนล่ะ
ไม่เหมือนหรอกแม่ทำได้แค่นี้เหรอลูก
ได้งานงาน
งานไหน
งานประกัน
กำลังกำลังทำไอ้นี่อยู่ security สอบต้องสอบปะไอสอบไอ้นี่ให้เขาก่อน สอบว่าบริษัท
ออกมา
บริษัทเฮาเป็นบริษัทแบบปลอดภัยจังซี้
เฮ้ยได้แล้ว
เดี๋ยวถ้าสอบแล้วอิหยังแล้วก็เดี๋ยวก็ได้สัญญาจ้าง
นั่นแม่ก็จะ
จ้าเอามา
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน ทีละอย่างนะคะ เอามาเอาค่ะเอามาหุงข้าว อืม
อ่ะ ปรากฏหมองได้บ้าง
นั่นแหละเปิดฝาก่อนเปิดฝาก่อน
ไม่รอไม่รอคุณยายแล้วไง
มันก็คล้ายๆละโมแต่มันยังไม่เหมือนซะทีเดียว
ตามนี้ก็พอแล้วเนาะ
เออแค่นี้ซับก่อน
เหมือนอยู่นะ
เหรอเหมือนอยู่อ่ะ
ไม่ใช่
หนึ่งสองสามโบ๊ะนี่
แม่ มันต้องสับมันต้องสับอันนี้ด้วย
ไม่สับใครเขาสับไม่เชื่อดูดิ
มันมีหลายรูปเลยมันมีหลายเนี่ยแม่มันมีแบบนี้ด้วยเนี่ยมันมีแบบนี้ด้วย
อ๋อเหรอ เฉยๆนะเนี่ย
แม่ เดี๋ยวนะ
อืม ตักเบาๆตักเบาๆอืมใส่เข้าไป
ว้าย โอ้โห เหมือนไข่ปลาล้นเลย สวัสดีฉันชื่อหมอแล้วคุณอะชื่ออะไรฉันมีเพื่อนชื่อว่าตาแล้วนะแวะแวะ
ตักเสร็จยังอ่ะไข่ปลาแซลมอนอะ
อุ๊ย
ไหวปะเนี่ย
ไหว
แค่นี้แหละ เด้อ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  เป็นไง
อืม อร่อยอ่ะหวานด้วย
นะรสชาติเป็นไงครับ
อร่อย
อ่ะฝากช่องหน่อยเร็ว
อย่าลืมติดตามช่องวิวนะ ให้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะสวัสดีครับอยากให้กินอะไรก็บอกอยากให้กินขนมของเล่นอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ บ๊ายบาย